สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแผนดีนะครับ คลิปนี้ก็มาอยู่กับเหรียญ ADA นะครับ ADA นะครับอ่า Death Cross อ่าและ Indicator ต่างๆนะครับ ถือว่าลงมาหนักๆมากนะครับ กลับตัวขึ้นได้ก็คงกลับไปแล้วนะครับ แต่นี่ก็คืออ่าหนึ่งเลยสภาวะตลาดนะครับ บวกกับ Bitcoin ยังลงอยู่นะ ADA ก็โดนกดอยู่เนี้ยนะครับ แล้วทีเนี้ยนะครับ ศูนย์จุดเจ็ดแปดแปด นะ ที่ผมเคยให้ไว้เนาะหลายคนบอกว่ามันจะลงมาถึงไหมนะครับ วันนี้มันก็มาแล้วเนาะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็เลยให้เป้าเผื่อมาอีกทีหนึ่ง ศูนย์จุดสี่ และ ศูนย์จุดหก นะครับ อ่า ADA มันมันมีสิทธิ์หลุดลงไปแถวรากต้นมะม่วงได้เลยนะครับ ก็คือหนึ่งเลยนะ ปัจจุบัน Bitcoin มันเหมือนยังยังยังลงไม่จบนะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับ ถ้าเราดูจาก Death Cross นะ ADA มันเหมือนมันเกินมาแล้วเก้าสิบวันนะ มันมีโอกาสกลับตัวขึ้นนะครับ แต่ถ้ามาขึ้นแถวเนี้ยนะครับ อาจจะจะเป็นเป้าหมายนะในการโดน short บ่อยนะครับ อ่า มาขึ้นแถวเนี้ยต้องรอขึ้นพร้อม Bitcoin ก็ไม่เป็นไรนะ ผมเลยให้เป้ามานะ วันนี้ก็ให้เป้ามาที่ว่าถ้ามันหลุดลงไปอาจจะได้เห็นแถว ศูนย์จุดหก นะครับ และ ศูนย์จุดสี่ แรงซื้อมันน่าจะมีแหละนะครับสำหรับ ADA เนาะ แต่ถ้าไม่หลุดเป้า ศูนย์จุดเจ็ด เนี่ยก็จะกลายเป็นเป้าต้นๆเลยนะครับ เป้าต้นๆที่เราสามารถเก็บของแบบถูกๆได้เลยนะ แต่ยังไงก็ยังไม่ควรไว้วางใจเนาะ ADA รับตรงไหนก็ได้ที่มันไม่ใช่อ่าอยู่แถวเนี้ยนะครับ ถ้ารับได้ก็มีแต่สาย future เท่านั้นนะครับ ก็คือ long นะครับอ่า long แล้ว เอส แอล เท่านั้นนะครับ ถ้ามันตัดแถว ศูนย์จุดเจ็ดแปดแปด ก็ทำใจไว้นะครับ แต่ทีเนี้ยนะครับก็ผมมีอีกทรงกราฟหนึ่งนะนะนะก็คือหนึ่งเลยก็เป็น ADA up นะครับ ผมไม่ชี้เหรียญ down นะ อันนี้เป็น spot ในโหมด Binance นะครับ ก็คือเป็นการซื้อเหรียญที่อ่ามันวิ่งตาม ADA นะครับ ถ้าเป็น ADA down นะครับ มันจะวิ่งสวนทางของ ADA ถ้า ADA ขึ้นไอตัวนั้นมันจะลง ถ้า ADA ลงไอตัวนั้นมันจะได้กำไรในขาขึ้นนั่นเอง นั่นก็คือซื้อในขาลงนะครับทำนายว่ามันจะขึ้นนั่นแหละนะ แต่ทีนี้เราไม่เล่นเหรียญ down นะ เพราะว่าในช่วงนี้มันลงมาหนักมาก ถ้ามันกลับตัวขึ้นมาเรามีสิทธิ์ดอยไม่มีวันหยุดเลยนะ คือดอยไม่มีวันกลับมานะ ถ้าเกิดมาขึ้นไป สอง เอส สาม เอส นะ เรียบร้อยนะ ไม่เล่นเหรียญ down เนาะ ผมเลยจะแนะนำเหรียญ up นะครับ อ่า เหรียญ up นะครับ ตอนนี้ก็คือจุดสุดนะครับ จุดสุดก็พอๆกับกับเหรียญธรรมดามันเนาะ ADA ธรรมดาเนาะ แต่ถ้ามันหลุดนะครับนะเนี่ยมันไม่มีแนวแนวต้านละ เรารอแค่ว่ามันหลุดหรือไม่หลุดเท่านั้นเนาะอ่ะสมมุติว่ามันไม่หลุดอ่ะมาดูในกราฟก่อน ปัจจุบันราคา สี่ จุดอ่าที่มันลงมาต่ำนะก็คือ สี่จุดเก้าเก้า เนาะ ก็เท่ากับ ADA ที่ต่ำสุดก็คือ ศูนย์ เท่าไหร่เนี่ย ศูนย์จุดเจ็ดสี่หก นะครับ นี่ ส่วนตัว down อ่าตัว up มันอยู่ที่ ศูนย์ อ่า สี่จุดเก้าเก้า นะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเทลงมาอีก มันมันมาสุดแถว ศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ด เท่าไหร่นะ เจ็ดสี่ เมื่อกี้เนาะ ไอตัวนี้ก็ประมาณ สี่จุดเก้าเก้า อ่ะ สมมุติเรามีสัก หนึ่งพัน เหรียญ เราอยากซื้อไอเหรียญ up เนี่ยเก็บไว้ เพราะอนาคต อ่ะ อย่างเช่นวันที่ วันที่เท่าไหร่ วันที่หนึ่งอ่าสิบแปดมกราอ่ะที่มันเพิ่งลงมาเนาะเดี๋ยวเราดูเราจะไปทำกำไรวันที่สิบแปดมกรานะครับ อ่าเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวขยายนิดนึงเนาะ อ่า เรามี หนึ่งพัน เหรียญใช่ไหม เราจะเอามาซื้อในราคาสี่อ่ะห้าละกันเหรียญละห้าเนาะ เราจะมาซื้อในราคาห้าเหรียญเราจะได้ทั้งหมด ADA up สองร้อยเหรียญนะครับเราตั้งเป้าไว้เลยว่าถ้ามันกลับตัวจริงตาม Bitcoin แล้วมันไม่หลุดลงไปข้างล่างละ ADA กลับไปวันที่สิบแปดมกราก็คือราคาสิบแปดมกราเท่าไหร่ สิบแปดมกรานะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะครับอ่า หนึ่งจุดหก ADA กับ หนึ่งจุดหก เราจะไปขายที่ หนึ่งจุดหก ก็คือ สี่สิบสี่จุดแปดห้าห้า อ่าคูณ สี่สิบสี่จุดแปดห้าห้า เราจะได้อยู่กำไรอยู่พัน แปดพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เหรียญเอาลบทุนก่อน ลบทุน หนึ่งพัน อ่ากำไรเหนาะๆเลยนะครับ เจ็ดพันเก้าร้อย กว่าเหรียญนะครับคูณสามสิบสามก็คือ สองแสน กว่านะครับอันนี้คือรอแค่กลับไปที่ หนึ่งจุดหก นะครับ ADA นะครับส่วนไอตัว up ก็คือจะกลับไปที่ สี่จุดสี่ นะ สี่สิบสี่จุดแปด อันนี้ก็เป็นการ เล่นคล้ายๆฟิวเจอร์นั่นแหละแต่ว่ามันปลอดภัยกว่านะครับในขาขึ้นนะครับและมันได้เยอะกว่านะครับไม่ต้องลองอะไรละ คือสาเหตุที่มันได้เยอะก็คงเป็นเพราะว่าเราเอาเงินจำนวนมากไปซื้อนั่นแหละแต่ถ้าเราซื้อแค่หนึ่งร้อยเหรียญสมมุติอยากเสี่ยงเล่นๆหนึ่งร้อยเหรียญ หาร ห้า ราคาห้าเหรียญเนาะปัจจุบันมันอยู่ หกจุดสาม ถ้ามันย่อตามมาอีกก็เหลือประมาณห้าได้ยี่สิบเหรียญเอาไปคูณ สี่สิบสี่จุดแปดห้าห้า เราจะได้กำไรมาจากหนึ่งร้อยเหรียญเป็นแปดร้อยเก้าสิบเจ็ดเหรียญเลยนะอ่าเนี่ยหยอดเป็นหนึ่งร้อยเหรียญก็ได้ สามพัน นะครับคือได้คืนมาเท่าไหร่เนี่ย สองหมื่นเก้าพัน เลยนะครับอันนี้ก็เป็นแนวทางการซื้อในระยะยาวนะครับสำหรับ ADA เนาะเป็น ADA up นะครับมีแค่ใน Binance นะครับอ่าเป็นเป็นการซื้อแบบ spot นั่นเองนะไม่ใช่ future นะแต่ถ้าเป็น ADA down นะครับเนี่ยอ่าเนี่ยถ้า ADA มันจะลงไป ศูนย์จุดเจ็ด อ่า ศูนย์จุดเจ็ด อยู่ที่ไหนเนี่ยอ่า ศูนย์จุดเจ็ด เดี๋ยวไปดู ศูนย์จุดเจ็ด อยู่วันที่อะไร วันที่ อ่า ยี่สิบสี่ วันนี้มันอยู่ อ่าเหรียญเหรียญดาวผมว่าไม่ไม่ดูดีกว่าเดี๋ยวมันปวดหัวมันจะถ้าผมแนะนำไปแน่นอนคนต้องโลภเข้าแน่นอนนะครับเพราะว่าอย่างเช่นอ่า หนึ่งจุดหก ลงมาเงี้ยนะ หนึ่งจุดหก ลงมาเนี่ยมันก็ขึ้นไปเงี้ยเราไม่ดูดีกว่าเหรียญเหรียญเหรียญดาวเนาะอันตรายถ้าแนะนำไปแล้วดอยกันมายุ่งเลยนะครับ เอาแค่เหรียญ up ก็พอเนาะอนาคตมันขึ้นได้เรื่อยๆนะครับเหรียญ up ก็จะปลอดภัยเนาะ ADA ก็มีประมาณนี้นะครับที่ผมยังรอเล่นกันอยู่นะครับก็คือเราเรารอดูว่ามันจะหลุดหรือเปล่าถ้ามันหลุดเนี่ยไอตัวนี้จะลงอีกเยอะเลยนะครับเราก็ไปตามตอนที่มันหลุดแล้วกันเนาะ ADA ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ